โดนหาไร้พัฒนาการ จุดเปลี่ยนนาว ทิสานาฎเล่นแม่เบี้ยเปลืองตัวที่สุด ออกอากาศมาได้3ตอนก็ทำเอากลายเป็นกระแสไปทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับละครเรื่องแม่เบี้ยทางช่อง 7 โดยผู้จัดเอ ศุภชัย โดยเฉพาะความแซ่บของเลิฟซีนที่ไม่แพ้เวอร์ชั่นไหนๆ เล่นเอาแฟนละครถึงกับออกอาการอึ้ง ที่ได้เห็นบทบาทครั้งใหม่ของนางเอกหน้าหวานนาว ทิสานาฎที่โชว์สปิริตทุ่มเทสุดตัวเล่นจริงจูบจริงกับเอสกันตะพงศ์ พระเอกของเรื่องแบบไม่มีหวงตัว จนแฟนตัวจริงอย่างหนุ่มนิวออกปากหวง จนต้องปิดตาดูข้างหนึ่ง กับเรื่องนี้สาวนาวเปิดใจกับรายการใน Entertain ตอบคำถามแฟนๆที่ว่าเรื่องนี้เปลืองตัวที่สุดไหมเลิฟซีนเยอะที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาหรือเปล่า ซึ่งสาวนาวตอบว่าเป็นเลิฟซีนที่เยอะที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา ผ่านมาไม่เคยเล่นเยอะขนาดนี้มาก่อน ในเรื่องการจูบนั้นเป็นการจูบจริงทั้งหมด แต่ถ้าเป็นฉากที่ถอดผ้าหรือปลดผ้า เห็นแผ่นหลังนั้นไม่ได้เล่นเอง เป็นพี่ stand-in เล่นแทน ก็ขอบคุณที่ทำให้ละครออกมาดูสวย และสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ เรตติ้งที่ออกมาก็ดี ทั้งๆที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ทุกคนให้ความสนใจก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณแทนทีมงานและนักแสดงทุกคนเลย ถามว่าเรื่องนี้นาวค่อนข้างจะเปลืองตัว นาวรู้สึกยังไง คือมันเป็นบทที่เราเข้าใจได้อยู่แล้ว เราทราบดีอยู่แล้วว่า เนื้อหามันเป็นอย่างไร มันมีความอีโรติก มันมีความดราม่า แต่เชื่อเถอะว่าถ้าได้ดูต่อไปแล้ว จะเห็นความรักของผู้หญิงคนหนึ่ง กับผู้ชายคนหนึ่ง ได้เห็นความดราม่าจนบางที อาจจะมองข้ามความอีโรติก หรือเลิฟซีนไปเลยก็ได้ค่ะ ถามว่าพี่นิวมีอึ้งเหมือนกันเวลาดูละคร เขาห่วงไหมเวลามีฉากเลิฟซีน ได้บอกไหมเวลามีเลิฟซีน ได้บอกไหมก็มีส่งคลิปไปให้ดูก่อน ถือเป็นการวอร์มให้รู้จักเราไม่ต้องไปเห็นจากที่อื่น จะได้ไม่ตกใจเป็นการเตรียมใจ พี่นิวอึ้งไหมคงด้วยความที่นาวไม่เคยเล่นมาก่อน พอมาเล่นก็คงไม่เคยเห็นเหมือนกับอีกหลายๆคนที่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่เราก็ชื่นชมในการแสดงมากกว่า จะไปจับตามองเลิฟซีนอะไรอย่างนี้ จริงๆเขาไม่ได้หวงอะไรหรอกค่ะ คลิปที่ลงก็แซวเล่นมากกว่า ถามว่าจะเล่นแนวแซ่บๆแบบนี้อีกไหม จะพักเบรกหรือเปล่า สาวนาวตอบว่าจริงๆแนวเรื่องแซ่บๆลักษณะนี้ก็คงมีมาที่ช่องไม่บ่อย แต่ถ้ามีมาอีกก็ต้องดูบริบทต่างประกอบการตัดสินใจอีกที ตอนแรกที่ตัดสินใจรับเล่นแม่เบี้ยนั้น เพราะอยากลองดูว่าเราทำได้หรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาจะได้รับบทประมาณพีเรียดอ่อนแอ ไม่สู้คน เป็นบทเดิมๆซ้ำๆ แฟนละครก็จะมองไม่เห็นอะไรแปลกใหม่ ไม่เห็นพัฒนาการทางการแสดงของเรา เลยอยากท้าทายความสามารถตัวเองรับเล่นแม่เบี้ย ซึ่ง